โอ้โฮ สนุกมากค่ะ เรียกว่า เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นนักแสดงหญิงทุกคนมาร่วมกิจกรรมทำกีฬากัน แล้วก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงแบบแต่ละคนเท่มาก คือแบบ โหแบบเท่มากแบบเก่งมากเราได้เห็นศักยภาพของนักแสดงหญิงหลายๆคน แล้วก็เห็นน้ำใจนักกีฬา เห็นถึงความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆ ทุกคนแบบดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
เราฟิตซ้อมมานานแค่ไหนกับกีฬาครั้งนี้
<laughs>
เห็นแบบชุดบาสออร่าความขาวมาแต่ไกล
วิ่งอ๋อรับบาสใช่ไหมคะ
เออ
ก็ สนุกอ่ะหนูก็เขาเรียกว่าเราเตรียมร่างกายในแง่ของการออกกำลังกายแบบ firm มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องทักษะหรืออะไรพวกเนี้ยหนูก็เอาหน้างานเลย <laughs> เอาหน้างาน
แสดงว่าไม่เคยเล่นบาสมาก่อน
ไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูบอกตรงว่าหนูไม่เคยเล่นแชร์บอลหนูไม่เคยเล่นบาสหนูไม่เคยเตะฟุตบอล
ครั้งแรก
มีเตะฟุตบอลครั้งหนึ่งคืองานฟุตบอลช่องสาม <laughs> ที่เตะเข้าโกลค่ะมีแค่งานนั้น
อ่า หลายๆคนแบบกลัวบาสเข้าหน้าเราไม่กลัวเลยใช่ไหม สู้ตาย
ไม่กลัวค่ะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดี
แอบกลัวบ้างไหมแบบว่ากีฬาแต่ละอันมันแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอ่ะ
ก็เรียกว่าหนูเชื่อว่า ทุกๆงานไม่ใช่แค่กีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบ การทำงานแม้แต่บางทีแค่เราเดินขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาหนูมองว่าไม่แปลกเลยที่มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือพอมันเกิดแล้วเรารับรู้เราเป็นห่วงกันเรามีน้ำใจนักกีฬาหนูว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ บางอย่างพอมันเกิดขึ้นเราก็ทำให้เรียกว่าเหมือนทำให้ได้เห็นน้ำใจของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์
เอออย่างในงานก็มี
ในสนาม
ที่เป็นไก่
อ๋อ
เออเรา
เล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นหนูถือตะกร้าอยู่มั้งคะแล้วก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะอุบัติเหตุหรืออะไรกันเกิดขึ้นโดยที่ พีสำหรับพีนะพีไม่ได้เห็นภาพชัดทั้งหมดเพราะว่าตัวเราก็โฟกัสบอลโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่าไม่มีใครตั้งใจหรือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทุกคนแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็ แน่นอนทุกกีฬามันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนปลอดภัยดีณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็
เออถามไกลๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
พี่เก๋ไก่เก่งมากอึดมากคือ เล็กพริกขี้หนูของจริงคือเหมือนเขา ใจเขาใหญ่มากอะค่ะ feel ว่าแบบเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่พอ จบเกมนั้นแล้วพอเข้าไปอะค่ะ ก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ็นดูน้องเพราะว่าน้องก็ร้องไห้ที่เหมือนแบบทำพี่เก๋ไก่ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นพีพีก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหมายถึงพี่เก๋ไก่เหรอคะ
เขามีแผล พี่เก๋ใช่ที่ลงไป
หนูว่าน่าจะช้ำบ้างแหละ <laughs> หนูว่าต้องมีช้ำบ้างแหละแต่ด้วยความที่ว่าพี่เก๋ไก่เขาเป็นสายแบบ ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คงมองข้ามผ่านเรื่อง อุบัติเหตุตรงนี้มากกว่าเพราะว่าทุกคนพี่ว่า รับทราบอยู่แล้วว่ายังไงไม่ว่ายังไงเราเล่นกีฬายังไงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
แต่เก๋ไก่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร
อุ้ยหนูไม่เห็นมีใครหมายถึงยังไงนะคะ
เหมือนแบบแฟนคลับก็ไม่เข้าใจ
เออ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสองคนนี้แบบว่า
มีปัญหา
ไม่ไม่มีเลยนะหนูเห็นแบบว่า
เหมือนพอคลิปมันออกมามันค่อนข้างดูรุนแรงค่ะแบบ
ค่ะ อ๋อหนูเห็นแบบทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงอะค่ะ น่ารักกันมากมีน้ำใจนักกีฬากันมากไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคือพี่เห็นแบบทุกคนแบบ happy อะค่ะแล้วก็เข้าใจกันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุมีน้ำใจนักกีฬากันมากๆแล้วก็นั่งกินคงกินข้าวอะไรกันปกติเลย
อ่ะ อ่ะงั้นฝากละครหน่อยค่ะคืนนี้อ่ะ
อืม ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะคืนนี้หนูจะได้เข้าหอแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะราบรื่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ก็อยากจะให้เอาใจช่วยร้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าเหมยจะยอมรับเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวราณีเองก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็คอย support ระวีอยู่เสมอ แล้วไม่ได้จบแค่เรื่องเข้าหอของระวีกับราณีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะมีคุณรณกรเนี่ยจะพาตัว Secret หรือว่าพาสะใภ้ใหม่เข้ามาเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ฝาก แสนรักคืนนี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert แป๊บนึงนะ
ครับ
พี่เดินออกมานิดนึงค่ะโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคเอามือลงโอเคค่ะโอเคโอเคไปตรงกลางเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวมองกล้องนี้ต่อนะคะ หนึ่งสองสาม
พี่พี่ทางซ้ายทีค่ะ พี่พี่ซ้ายพี่พี่จ๋าซ้ายทีค่ะ
พี่ทางนี้นะ
ทางนี้นะคะ พี่พี่กันนี้ทีค่ะ
พี่พี่เสร็จแล้วทางนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่พี่อย่าเพิ่งสารนะคะทางนี้นะคะหนึ่งสอง
อือฮึ
พี่พี่พี่ขอวิดีโอนิดนึงนะ
อือฮึ ครับโทษนะคะ